สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านรถ เอ็ม ซี มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถบ้านเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับนั่นก็คือเจ้า Honda Scoopy i นะครับผมคันนี้นะครับเป็นตัวขับ twelve เลยนะครับผมแล้วก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผมเป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวนะครับเลขไมล์เนี่ยเพิ่งจะใช้งานไปได้เพียงแค่ หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็สภาพตัวรถคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นรถบ้านที่เรียกได้ว่าเดิมจ๋าเลยนะครับกุญแจรีโมทนะครับ book service อะไรต่างๆก็มีมาให้เราครบหมดเลยนะครับผมแล้วก็คุณจะได้เป็นตัวขับ twelve ที่เป็นรุ่นท็อปสุดของตัว Scoopy i นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันนะครับว่าสภาพชุดสีนะครับแล้วก็เครื่องยนต์อะไรต่างๆของเขานะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับก็ด้านบนนะครับในเรื่องของกระจกมองข้างนะครับคันนี้ยังเป็นสีเดิมๆนะครับของโรงงานอยู่นั่นเองนะครับอ่า Scoopy i เขาจะทำสีนะครับที่บริเวณหูกระจกเนี่ยให้มันตรงกับสีสติกเกอร์หรือว่าสีของตัวรถนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สีรถเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวเงานะครับผมชุดสีนะครับค่อนข้างถือว่าสวยงามเลยนะครับผมจะสังเกตได้เลยนะครับว่ารถที่เป็นสีขาวเนี่ยถ้าเกิดมีรอยหรือว่ารอยถลอกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นสีดำๆแบบมองเห็นได้ชัดนะครับแต่คันนี้นะครับเรียกได้ว่าไม่มีเลยนะครับนี่สีอะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะดูแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบดูขาวสะอาดแบบนี้นะครับ clean clean นะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ที่เขียนคำว่า Club Twelve นะครับก็ยังมีติดเอาไว้อยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับไฟหน้าเขาเนี่ยจะให้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับเป็นชิป แอล อี ดี นะครับก็คือความสว่างแสงสีขาวเลยนะครับผมแต่ยิงแสงผ่านลูกแก้วโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้นะครับเรามาไล่ดูกันต่อนะครับกระจังด้านหน้าอะไรต่างๆนะครับน็อตนะครับผมนี่จะสังเกตได้ว่าหัวน็อตเนี่ยยังไม่มีสนิมกินนะครับผมก็คือยังไม่มีการเปิดกระจังด้านหน้านั่นเองนะครับแล้วก็บังโคลนนะครับอ่านี่สีขาวๆสวยๆแบบนี้นะครับรอยถลอกอะไรต่างๆแทบจะไม่มีเลยนะครับถ้ามีก็มีเป็นแบบรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆแค่นี้เองนะครับผมแล้วก็สภาพเนี่ย ดอกยางด้านหน้านะครับอ่านี่เหลือเหลือเป็นลายดอกให้เห็นได้อยู่นะครับผมคันนี้นะครับยางเนี่ยจะยังเป็นยางเดิมๆติดมาจากทางโรงงานอยู่นะปั๊มเบรกนะครับด้านหน้าเขาจะให้มาแค่หนึ่ง pot นะครับผมแล้วก็เนื้อสัมผัสของจานนะครับอันนี้ยังเป็นจานเดิมๆนะจานก็ยังคือหนาตามปกติเลยนะครับผมส่วนขนาดของล้อแม็กเนี่ยนะครับอ่านี่ตัวนี้เขาก็จะให้ล้อแม็กมาแบบนี้นะครับผมเป็นล้อขอบสิบสองนะครับนี่เห็นไหมจะมีเขียนเลขสิบสองอยู่นะครับดูจากไซส์เบอร์ยางนะครับผมอ่ะก็เลยชื่อว่า Club Twelve นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของชุดสีด้านข้างกันนะครับอ่ะนี่สภาพชุดสีด้านข้างก็สวยงามตามที่เห็นแบบนี้นะครับฝั่งนี้ไม่มีรอยล้มอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ใต้ท้องไม่มีการกระแทกกับตัวขอบฟุตบาทมาก่อนนะครับผม ส่วนชุดสีด้านหลังนะครับ สภาพก็ยังขาวๆแบบนี้อยู่เลยนะครับ สติกเกอร์อะไรต่างๆ ก็มีติดอยู่นะครับ แล้วก็มีโลโก้เขียนคำว่า Scoopy i แปะเอาไว้อยู่นั่นเองนะครับ ส่วนท่อรถคันนี้นะครับยังเป็นท่อเดิมๆทางเส้นเลยนะครับ ดูได้จากสีของคอท่อแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหมอันนี้ผมตั้งใจที่จะทิ้งเอาไว้นะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นนะครับว่าสีรถเนี่ยมันเออสีของคอท่อเนี่ยมันยังเป็นสีเดิมๆอยู่นะครับ ไม่ใช่สีที่แบบไปพ่นสเปรย์หรืออะไรแบบนี้นะครับผมอ่านี่ผมก็ตั้งใจที่จะทิ้งเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ระบบระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้เขาก็จะใช้เป็นตัวพัดลมนั่นเองนะครับ ส่วนตรงบริเวณเหล็กพักเท้าที่เราเช็คกันประจำนะครับ อันนี้จะเป็นเหล็กนะครับผมนี่เสียงจะฟังชัดนี้ ของแท้นะครับ จะต้องมีเสียงแบบนี้นะครับผมอ่านี่เห็นไหมจะไม่มีรอยถลงถลอกอะไรที่แบบว่าเป็นล้มหรืออะไรมานะครับ แล้วก็ สภาพดอกยางด้านหลังนะครับอ่านี่ก็จะเหมือนกับล้อหน้าเลยนะครับ เป็นยางเดิมๆอยู่นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับในเรื่องของจับมือด้านหลังนะครับ สภาพก็ตามที่เห็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยถลงถลอกอะไรนะครับกรอบไฟ ด้านท้ายนะครับ ก็ยังอยู่ครบไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมอ่ะนี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดสีด้านหลังนะครับ ฝั่งนี้ก็ดูสวยงามตามปกตินะครับผมกรองอากาศก็ยังเป็นของเดิมๆอยู่นะครับผมแล้วก็ชุดข้างนะครับยังเป็นของเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับโช้คอัพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโช้คอัพหนึ่งต้นนะครับอ่าของเดิมนะครับ แล้วก็ลองสังเกตนะครับนี่พวกบริเวณของแคร้งพวกนี้นะครับ จะสังเกตได้เลยว่าสีสันอะไรของเขาเนี่ยยังดูสะอาดอยู่นะครับผมไม่มีคราบน้ำมันเปื้อนนะครับอ่านี่ประมาณนี้นะครับ ตรงเหล็กพักเท้าก็ไม่มีรอยถลงถลอกนะครับผมไล่มาที่ด้านหน้านะครับ ใต้ท้องเองนะครับ ก็สภาพดูสวยงามตามปกตินะครับ นี่แบบนี้เลย ต่อมานะครับ เรามาดูบริเวณกลางของตัวรถกันบ้างนะครับ นั่นก็คือบริเวณพวกคอนโซลอย่างนี้นะครับผมจะเห็นได้เลยนะครับว่าเนี่ยสติกเกอร์คำเตือนอะไรต่างๆ ยังมีติดอยู่ครบอยู่เลยนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับเขาจะเป็นกุญแจแบบ keyless นั่นเองนะครับอ่าหรือว่าแบบเตาแก๊สนะครับผมเก๊ะด้านหน้าซ้ายจะมีช่อง ยู เอส บี นะครับเอาไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับผมแล้วก็ตรงกลางตัวรถนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับอ่า ตะขอแขวนกับข้าวเอาไว้แขวนกับข้าวได้นะครับนี่แล้วก็สติกเกอร์นะครับคำแนะนำเติมลมยางก็ยังมีติดอยู่นะให้ดูเลยนะครับบริเวณของอ่าตรงที่เราพักเท้าเนี่ยยังไม่มีรอยเปื้อนหรือว่ารอยสกปรกอะไรเลยนะครับผมนี่สภาพก็ยังดูแบบสวยงามอยู่นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับผม ส่วนเบาะรถคันนี้นะครับยังเป็นเบาะเดิมๆนะครับยังไม่ได้มีการปาดนะครับทำให้มันเตี้ยลงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ใต้เบาะรถกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะ U-Box รุ่นนี้นะครับจะสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ใบหนึ่งนะครับผมแล้วก็การเติมน้ำมันของเขาเนี่ยรองรับไปถึง อี ยี่สิบ นะครับสามารถเติมแก๊สเก้าสิบเอ็ดแก๊สเก้าสิบห้า อี ยี่สิบ ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับกุญแจรถนะครับเป็นแบบรีโมทนะครับก็มีมาให้นะครับผมนี่มีกุญแจมีไม้ไอติมมีรหัสบาร์โค้ดแผ่นสีขาวๆนะครับผมนี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับ book service นะครับก็มีมาให้นะครับทั้งสองเล่มเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถร้านเรานะครับรถบ้านไมล์แท้เนี่ยนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับเลขไมล์รถวิ่งไปกี่กิโลนะครับผม นี่ตัวหน้าจอเขาก็จะเป็นแบบอ่าเข็มนะครับแล้วก็แบบดิจิตอลด้วยนะครับผมอย่างคันนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยวิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าโลนะครับอ่านี่รถก็จะมีการเข้าเช็คระยะ service จากศูนย์อยู่นะครับผมนี่ อันนี้ก็จะมีการเข้าเช็คระยะล่าสุดนะครับเมื่อรอบ หกพัน โลนะครับผมลูกค้าซื้อต่อไปนะครับก็สามารถเอาไปเช็คระยะรอบที่ หนึ่งหมื่นสองพัน โลต่อได้เลยนะครับเห็นไหมว่ารถร้านเรานะครับขายแต่รถบ้านไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีการกลับเกาะไมล์นั่นเองนะครับผมแบบนี้นะครับ คราวนี้ต่อมานะครับผมตัวหน้าจอเนี่ยบอกอะไรได้บ้างนะครับนอกจาก เลขไมล์ผลรวมนะครับยังสามารถที่จะจับทริปได้นะครับผมนี่บอกอัตราการกินน้ำมันนะครับนี่เห็นไหมก็อย่างคันนี้นะครับจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอ่านี่แล้วก็กลับมาที่เลขไมล์เหมือนเดิมนะครับผมพวกสวิตช์ไฟอะไรต่างๆนะครับคันนี้ก็สภาพยังถือว่าดูดีอยู่เลยนะครับนี่สวยงามแบบนี้นะครับสีลายฟอนต์อะไรต่างๆไม่มีซีดไม่มีร่อนนะแล้วก็ยังมีระบบ idling นะครับมาให้นะครับมีโหมด Eco มาให้อยู่นั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงของเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันนะครับว่าเสียงของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนสตาร์ทนะครับก็จะเอามือจับที่คอท่อให้ดูแบบนี้นะครับว่าเครื่องเย็นๆนะครับแล้วมันสามารถที่จะสตาร์ทติดได้ง่ายๆในทีเดียวแบบนี้ อ่าเห็นไหมสตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับนี่ล้อหมุนแล้วนะครับผมแล้วก็เสียงสตาร์ทเนี่ยจะไม่มีเลยนะครับผมเสียงค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เช็คกันในเรื่องของระบบไฟกันก่อนเลยนะครับผมอ่ะ ไฟด้านหน้านะครับเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแสงสีขาวแบบนี้นะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับผมไฟสูงก็จะเพิ่มด้านล่างขึ้นมานะครับอ่านี่ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับฝั่งนี้ติดนะครับผมด้านท้าย ไฟเลี้ยวติดทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็ไฟท้ายติดนะครับผมลองกำเบรกนะครับอ่านี่ไฟเบรกไม่ขาดนะครับแล้วก็มาลองฟังเสียงท่อกันบ้าง เสียงท่อเงียบๆเลยนะครับผมเดี๋ยวลองเบิ้ลเครื่องกันสักนิดหนึ่ง นี่ก็จะประมาณนี้นะครับรถไม่มีควันขาวนะครับแล้วก็ถ้าเราขี่แบบประหยัดเนี่ยเขาจะขึ้นสีเขียวๆคำว่า Eco ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองบิดให้ดูด้านบนบ้างนะครับ คันเร่งบิดติดตามมือปกติเลยนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนตัวรถคันนี้กันนะครับก็จากที่ถ่ายคลิปให้ดูนะครับสภาพตัวรถเนี่ยคันนี้นะครับถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับผมอ่าไม่มีรอยล้มไม่มีรอยชนเครื่องยนต์อะไรต่างๆก็เดิมๆนะครับคันนี้ผมจึงสรุปคะแนนให้นะครับอยู่ที่ประมาณราวๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องราคาขายนะครับผมคันนี้มันเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นตัวขับ twelve นะครับผมเป็นท็อปสุดเลยแล้วก็โฉมที่ตั้งขายอยู่บนโชว์รูมนะตอนนี้ก็คือโฉมนี้เลยนะครับผมอ่ะคันนี้นะครับผมจึงตั้งราคาขายนะครับอยู่ที่
สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
ราคานี้นะครับเรารวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยเรายังมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้อีก สามสิบ วันนะครับผมแล้วก็มีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่ร้านนะครับมีบริการจัดส่งให้นะครับทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งให้ได้หมดนะครับผมแล้วก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยนะครับผมหรือถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงก่อนก็สามารถมาได้ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด เลยหากมาไม่ถูกนะครับสามารถโทรหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรือจะ add ไลน์ร้านมาก็ได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมสามารถทักไลน์เข้ามานะครับเพื่อขอดูรูปรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับวิธีการสั่งซื้อสั่งจองได้เลยนะครับผมหรือถ้าเกิดหากใครนะครับมีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นนะครับอยากจะขายหรืออยากจะตีเทิร์นนะครับหรือว่ามีเจ้า Honda Scoopy i สวยๆแบบนี้นะครับอยากจะขายเช่นเดียวกันแต่อยากได้ราคาสูงๆนะครับก็สามารถส่งรูปรถมาประเมินราคาซื้อขายได้เดี๋ยวผมประเมินราคาให้แล้วก็ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีนั่นเองนะครับผมอ่ะสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะลาจากกันนะครับอย่าลืมนะครับที่จะกดติดตามกด subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอรถสวยๆจากทางร้านเรานั่นเองนะครับรถทุกคันในร้านนะครับเป็นรถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ใช่รถประมูลนะครับผมอ่ะก็จะเป็นรถบ้านที่ไม่ใช่รถบริษัทเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่มีการบิ้วซ่อมขายนั่นเองนะครับผมหรือถ้าเกิดอยากจะเข้าไปดูผลงานซื้อขายกันเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปดูได้ผ่านช่องทาง Facebook นะครับโดยใช้ชื่อเพจว่า เอ็ม ซี มอไซค์นั่นเองก็สามารถไปติดตามดูกันได้นะครับก็จะมีการลงผลงานซื้อขายเรียกได้ว่าทุกวันเลยนะครับในช่องทาง Facebook นั่นเองก็สามารถไปดูกันได้นะครับผมไงวันนี้นะครับก็ขอฝากเจ้า Honda Scoopy i Club สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับขอบคุณครับ